ไม้นี้ค่อยจะเบิ้งไปก่อนสมมติเฮาขายอีกแท่งนึงนี่มันมีโอกาสที่จะขึ้นในแท่งต่อไปแต่สมมติเฮาซื้อเด้มันสามารถลงไปต่อได้อีกก็คือมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นกราฟที่ยังบ่บ่เซิงว่าเป็นเทรนนะทุกคนมันยังเป็น sideway อยู่สุเจ้าเบิ้งกราฟเบิ้งง่ายๆโลดคันเป็นเทรนก็คือมันลงหลายๆแท่งแบบยาวๆอันนี้เทรนขาลงอันนี้หรือว่า downtrend คันว่ามันขึ้นหลายๆแท่งเขียววูบวูบขึ้นอันนี้โดยที่แบบแทบจะบ่มีโอกาสที่มันจะพักตัวเลยนะสุเจ้าก็เอิ้นว่าเออเทรนขาขึ้นหรือว่า uptrend แต่คันกรณีว่าคือแท่งนี้นี่ตามได้เนาะบ่ว่ามันจะเป็นเขียวหรือแดงตามได้เลยแท่งนี้โอเคตอนนี้มันเป็นเขียวซื้ออันนี้เป็นไม้ที่สองเนาะอันนี้เป็นไม้ที่สองคันขึ้นเขียวอีกแท่งนึงก็พอดีได้เลยคืออันนี้มันค่อนข้างเข้าเจอง่ายๆเนาะก็คือเราเราสังเกตกราฟเอาอย่างเดียวมันบ่มีเทคนิคอะไรที่แบบอ่าบ่มีทฤษฎีอะไรนะมารองรับเลยก็คือเราก็เทรดตามประสบการณ์ของเราแหละมันเจอในรูปแบบเลยก็เทรดทุกคนต้องมีเทคนิคเป็นของตัวเองเนาะต้องคิดค้นเทคนิคเป็นของตัวเองรูปแบบการเทรดของตัวเองคือค่อยค่อยค่อยก็มีเทคนิคการเทรดในรูปแบบของค่อยตัวเลยที่คิดว่ามัน work มันได้ผลค่อยก็ก็จะใช้แต่เทคนิคตัวนั้นตอนนี้จากสิบเหรียญปั้นมาได้เป็น สามจุดหกหนึ่ง เหรียญละเกินว่าได้กำไรประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทุนเนาะเพราะว่าสิบเหรียญเลยเฮาเฮาก็คิดคิดไล่เนาะเออว่าลงทุนสิบเหรียญตอนนี้ได้กลับมา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทุนก็อาจจะหยุดก็ได้เนาะแล้วก็จึงมาเทรดอีกก็คือการเทรดอันนี้นี่หนึ่งความเสี่ยงสูงบ่สูงเพราะว่าอ่าเฮาก็ได้คูณเงินเลยสมมติว่าเฮาพลาดไม้ที่สองหรือว่าไม้ที่สามเราจะขาดทุนหนึ่งเหรียญแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันเฮ็ดให้เฮานี่เอิ้นว่าบ่ได้เซิงงบหลายบ่ต้องเสี่ยงงบหลายเจ้าเอาเงินร้อยเหรียญมาเทรดเพื่อมาคูณเงินเดินเงินไม้ที่หนึ่งไปหนึ่งพลาดไม้นั้นไม้ต่อไปไปสองพลาดสองไปสี่พลาดสี่ไปเก้าพลาดเก้าไปสิบเก้าเฮ็ดอันนี้นะคูณเงินอันนี้แม่นว่าสมมติต่อเฮาพลาดฮอดสามสี่ไม้แล้วเฮามาได้ไม้ที่ห้าไม้แบบเฮาเฮาพลาดสี่ไม้แล้วมาชนะแต่ไม้เดียวไม้ที่ห้าเฮาได้กลับมาทางทุนทางทางกำไรพร้อมอันนี้มันข้อดีการคูณเงินเนาะแต่ว่าสุเจ้าอย่าลืมว่าคันว่าเขาพลาดเลยนี่มันเอเธอร์เฮาเสียหลายบัดเดียวมันเจ็บหนักบัดเดียวแล้วเฮาก็คือโอกาสที่จะพลาด ห้าหก ไม้แทบจะเป็นเรื่องที่ปกติมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเนาะตัวนี้นี่แล้วค่อยก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวนี้ค่อยเทรดก็เลยเซิร์ฟแต่งบเท่านี้ถึงว่าสมมติว่าเรามีเงินอยู่ในพอร์ตเนาะอ่าสมมติว่าตอนนี้ค่อยรวมเงินในพอร์ตกับประมาณสามสิบเหรียญสามสิบเหรียญนิดนึงแต่ว่าเวลาค่อยเอามาเทรดบางทีค่อยเอามาเทรดเทื่อละห้าเหรียญแล้วก็เทรดเป็นรอบสมมติว่าห้าเหรียญค่อยเทรดแล้วโอเคสมมติว่าขาดทุนไปละห้าเหรียญค่อยพักเลยค่อยพักก่อนในรอบนั้นสมมติค่อยเทรดตอนเช้าค่อยเสียค่อยพักมาตอนสวยเบิ่งสภาพอารมณ์ตัวเองว่าเออนิ่งพอแล้วบ่อารมณ์แบบกลับมาปกติแล้วบ่เย็นพอแล้วบ่เออจึงมาเทรดอีกเอาอีกห้าเหรียญมาเทรดห้าเหรียญที่เสียไปในรอบเช้าเฮาสามารถเอากลับคืนมาได้ เนาะแม้แต่ใช้งบน้อยหรือว่าจะเอาเทื่อละสามเหรียญมาเทรดก็ได้เพื่อโอกาสตัวเองเพียงแต่สามสามเทื่อหรือว่าสามไม้แค่นั้นก็ได้คือกัน ไม้นี้ก็ ไปต่อ โอเคไม้นี้ออกสลับเนาะไม้นี้เดี๋ยวเบิ่งไม้นี้อีก ไม้นี้ค่อยก็จะตามเองเนาะไม้นี้เนาะเป็นไม้ที่สอง แต่ว่า กราฟช่วงนี้มันจะเสี่ยงที่จะเกิดช่วง sideway เนาะออกสลับแท่ง แต่ว่าอารมณ์มันก็เกิดขึ้นได้ทุกคนการเทรดนะคันว่าเรากล้าเสี่ยงเราก็ไปต่อรถ คือไม้นี้ค่อยก็เลือกขายตามแท่งเทียนเลยอือหือลงแดงอันนี้แล้วขึ้นอยู่ๆมันวูบขึ้นเป็นเขียวนี่ หัวฮ้อนสุดเลยอาการอันนี้นะ หนึ่งจุดเก้าห้า คือเทคนิคนี้ ค่อยบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังฝึกซ้อมบัญชี demo หรือว่าบัญชีทดลอง ก็คือเอาเงินปลอมเทรดอะไรเจ้าปรับเงินในบัญชีทดลองสมมติบัญชี demo เนี่ยเจ้ามีเป็นพันเจ้าปรับเพื่อมันเหลือเอ็นเราเหลือก็ได้เทรดเพื่อมันเสียจนเหลืออ่าสิบเหรียญหรือว่าห้าเหรียญในบัญชีทดลองนะคือเงินปลอมเนี่ยเราเราบ่ซีเรียสเราก็เอามาทดลองเทรดก็คือเราก็เทรดกราฟรูปแบบเดียวกันกับบัญชีจริง ตามไปต่อแล้วเนาะแท่งนี้ ก็ทดลองเบิ่งเออคันสมมติว่ามัน work สุเจ้าก็เพื่อว่าอนาคตสมมติว่าเราเจอกราฟแบบนี้แล้วเราวิเคราะห์เองก็บ่ได้ละรับมือกับมันบ่ได้ละ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไป search เบิ่ง แต่ว่าสุเจ้าต้อง search จนมันเจอแล้วจนมัน work ก็แล้วคือสำหรับค่อย work แต่บางทีมันก็บ่ได้ work สำหรับสุเจ้าก็ได้ ก็ คือคันว่า search หลายๆแล้วสิฮู้เองเนาะทดลองหลายๆท่านสิฮู้เองว่ามัน work หรือบ่ work เอิ้นว่าค่อยเออช่วงช่วงนี้ค่อยมั่นเจอแล้วก็กล้ากล้าติดตามทุกแท่งเทียนเพราะว่า คือจากจากแหงซื้อเมื่อกี้มันค่อนข้างหลายเนาะ มันมีโอกาสที่จะออกแท่งคู่หลายก็คือมันก็ออกแท่งคู่หลายแหละเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไปผิดจังหวะในแท่งนี้เนาะก็คือไม้ที่สอง โอเค ค่อยก็ยังตามไปเรื่อยๆเนาะตามแท่งเทียนไปเรื่อยๆเออคันว่ามันกล้าว่ามันออกนั่นเลยก็ตามหลายไม้แล้วคันว่าเออมันยังออกสลับเดียวอยู่เราก็อาจจะต้องได้เบิ่งไปก่อนรอท่าไปก่อนจนกว่ากราฟจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็จึง มาออกออเดอร์อีก บัดนี้ค่อยจะต้องเอาชนะสามไม้ติดเนาะก็คือค่อยตั้งเป้าเลยสามไม้ติดค่อยจึงถอย คันว่าสมมติชนะสองไม้บ่ค่อยได้ สองจุดแปด เหรียญค่อยไปต่อเลย แล้วค่อยก็ส่งเสี่ยงเนาะเพราะว่าถึงว่าค่อยจีพลาดนะสมมติว่าค่อยชนะสองไม้แล้วค่อยพลาดไม้ที่สามค่อยขาดทุนแต่หนึ่งเหรียญ สำหรับค่อยก็คือมันก็คุ้มค่าที่เราจะ จะลองเสี่ยงเบิ่งมันต้องลองเนาะมันต้องลองบ่กล้าเสี่ยงก็บ่ได้การเทรดบางทีเราก็ต้องกล้าเสี่ยง เบิ่งไม้นี้ ได้จากห้าเหรียญก็พอแล้ว ค่อยตามอีก อันนี้เออเราค่อยมาเทศเบิ่งเด้อเผื่อที่จะเทศตามค่อยนี่ค่อยจะเพื่อทุกคนเบิ่งแล้วก็อยากเพื่อทุกคนไปลองปรับในบัญชี demo เบิ่งว่าเทศตามแท่งเทียนนี่มีโอกาสหลายน้อยเสมอ ลองหลายๆลองแล้วก็จดเป็นสถิติไว้ มื้อนี้วันที่เท่านี้เวลาเท่านี้เออเราลองงบเท่านี้ก็คือลองในบัญชี demo นะใช้เงิน demo บ่ต้องใช้เงินจริงเนาะเจ้าต้องใช้บัญชี demo ตอนนี้มันเริ่มออกสลับเนาะตอนนี้ แต่ช่วงนี้ค่อยจะตามค่อยค่อยจะตามไปเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันมีโอกาสมันมีแนวโน้มที่จะเกิดเป็นเทรนอยู่เพราะมันขึ้นมาหลายแท่งแล้ว วันนี้ค่อยก็ตามอีกแล้วก็ปรับเงินไว้ ตราบเลยที่มันบ่ได้ออกไซด์เวย์เนาะมันบ่ได้เล่นตามกรอบนี้แบบสม่ำเสมอคือตอนนี้มันก็แท่งแท่งเทียนมันขึ้นนอกกรอบราคาละ เออมันขึ้นเกิน all time high ที่มันเอ็ดไว้ในช่วงนี้ ก็ค่อยก็ตามไปทุกไม้เลย แต่ค่อยแต่ทุกคนจะสังเกตเห็นบอกบางจังหวะค่อยก็ต้องได้รอท่าบางจังหวะค่อยก็ตามไป เลียงเลยก็คือตามทุกไม้ บางจังหวะค่อยก็ต้องรอท่า รอท่ามันปรับตัวเนาะ งบค่อยสิบเหรียญ คันว่าได้กำไรห้าเหรียญก็จะหยุด สิบเจ็ดพันแปดร้อย ห้าเหรียญยามนี้ก็แปดสิบเก้าพันเนาะ โอเคเบิ่งไม้นี้ ไม้นี้ค่อยจะตามอีก แต่ก็เสี่ยงเนาะมันจะขึ้นเป็นเขียวอีกแท่งนึงเพราะว่ามัน มันก็คล้ายว่าจะปรับตัวเป็นเป็นเทรนอยู่นะ มันว่าไปทางสุดควร แต่ก็บ่เป็นเลยเพราะว่าอ่าช่วงจังหวะที่แบบมันเกิดการย่อตัวนี้มันก็ออกแดงอีกแท่งนึงหรือว่าสองสามแท่งก็เห็นละอยู่ ก็อิงจากตัวนั้นนะ โอเคตอนนี้ ยัง เก้าจุดหกหนึ่ง เนาะ ไปเลยหกหนึ่ง ค่อยเดินเงินไม้นี้ก็เป็น หนึ่งจุดหกหนึ่ง ตอนนี้เออเราค่อยจะตามทุกแท่งแล้วตอนนี้เนาะ คือต้องเจอเย็นเด้อการการเทรด ทุกคนต้องเจอเย็นการเทรดรูปแบบนี้นี่ เพราะว่าก่อนที่จะได้กำไรห้าเหรียญมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลย คันว่าง่ายก็รวยทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่า คนที่เทรดอันนี้นี่นะ และประสบผลสำเร็จนี่ค่อยบอกเลยว่าพันคนจะมีเพียงแต่ สิบห้าสาวคน อันนี้เป็นความจริงเลยอันนี้แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ค่อยอ่าที่ค่อยอ่านสังเกตเฉพาะกลุ่ม Golis Team เนาะเพราะว่ากลุ่มเฮานี่เข้ามาเป็นหมื่นคนละแต่ว่าทุกคนที่ยังอยู่ฮอดจุดนี้นะ เอิ้นว่ามันบ่บ่ฮอด สองพัน คน ก็คือ คันว่าแบบสังเกตง่ายๆว่าเผื่อที่ออกกลุ่มไปนะก็แสดงว่าไปบ่รอดละจึงออกกลุ่มเนาะอาจจะเทรดเสียเพราะฉะนั้นแล้วการเทรดมันก็จะคิดว่ามันง่ายมันบ่ง่ายแล้วเราก็ต้องได้เรียนได้ศึกษาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ดอะไรที่ให้ตัวเองมีประสบการณ์ ก็คือต้องต้องมั่นศึกษา แห่งหลายแห่งดีแล้วก็ศึกษาไปตลอดอย่าอย่านิ่งอยู่กับที่ ไม้ที่สองค่อยหมดเลย ตอนนี้ขาดทุนอยู่สองเหรียญ โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะสามไม้ติดเนาะ คือกราฟช่องแต่บ้านนี่ค่อยกล้าตามเลยเพราะว่ามันมันออกแท่งคู่ค่อนข้างหลาย ตามมันมีโอกาสเนาะ มันต้องลงได้แท่งนี้แหงซื้อแหงซื้อ ออกสนับสองแท่งแล้วตอนนี้ คันแท่งนี้ขึ้นเป็นแท่งเขียวอีกอ่ะอืมกับบางทีก็น่าจะตามอีก แต่คันว่าสมมติแท่งนี้วูบมาเป็นแดงค่อยกับบ่กล้าตามเลยเพราะค่อยกับย้านมันจะออกเป็นรูปแบบ pattern เดิม pattern เก่า แต่ว่าเออมันขึ้นเขียวก็พอดีค่อยก็ยังกล้าไป ไปหนึ่งเหรียญ ตอนนี้เงินเบื้องเนอร์ทุกคนต้องสังเกตเนาะจำนวนเงินตอนนี้เหลือหกเหรียญละตอนนี้เอิ้นว่าในอยู่ในสถานการณ์ที่ขาดทุน แต่ว่าโอกาสโอกาสที่ค่อยจิกลับมาได้ก็มีหลายอยู่เพราะว่าค่อยมีโอกาสอีกหกไม้ อ่า เอ้าออกแท่งขาวเวลาออกแท่งขาวจะได้กลับมาหนึ่งเหรียญคือเก่าเนาะก็คือเท่าทุนเฮา มันขึ้นบ่ทันเมื่อกี้ โดนๆเจอเท่านึงเนาะแท่งขาวเนี่ยเอาเบิ้งนำอันนี้เนาะอันนี้มันผลออกก็คือแท่งเมื่อกี้นี่ก็จะอยู่บนนี้ อันนี้จะเป็นแท่งขาว